ค่ะวันนี้พี่พรพามาทำดอกลำดวนแบบกลีบ2ชั้นแบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะทำเป็นสีล้วนแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วแต่ชอบนะคะ พี่พรก็จะเอาแบบ นี้เหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับริบบิ้นค่ะเราสีขาว4เส้นนะคะยาวอยู่ที่40เซนติเมตรค่ะเป็นริบบิ้นเบอร์2นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นเกสรค่ะ4เส้นนะคะยาวอยู่ที่4นิ้วค่ะตัดปลายแหลมด้านหนึ่งตรงด้านหนึ่งนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเราจะเก็บเหรียญก่อนนะคะขึ้นฐาน4ค่ะพับริบบิ้นเข้ามาค่ะ 10 ถึง 11 เซนติเมตรนะคะแล้วก็กดให้เป็นรอยค่ะ เดี๋ยวเส้นที่1ออกมาค่ะเส้นที่2ประกบเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ประกบเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ลอดกลางเส้นที่1เส้นที่3เข้าไว้ตรงกลางค่ะ นี่ก็ใส่เหรียญตามความต้องการนะคะแล้วก็จะพับเก็บเหรียญค่ะขวามาซ้ายนะคะ ล่างขึ้นบนค่ะ ซ้ายมาขวาค่ะบนลงล่างแล้วก็สอด เข้าตัวแรกที่พับค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะสอดเก็บปลายริบบิ้นตัวสั้นค่ะทั้ง4เส้นเลยนะคะ ก็พี่พอจะติดเทปใส เพื่อความแน่นนะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ ทำเส้นบนค่ะจะวิ่งไปทางด้านขวาค่ะหันไปวิ่งมาทางด้านซ้ายค่ะอันนี้ขึ้นฐาน นะคะ แบบนี้ทำแบบนี้ทั้ง4เส้นค่ะเส้นที่2ค่ะ เส้นที่3ค่ะ เส้นที่4ค่ะ เสร็จแล้วเราจะทำเกสรนะคะ พับสีขาวไปค่ะ เราจะสอดข้างล่างสีขาวนะคะ ทำทั้ง4เส้นเลยนะคะ เราจะทำคู่นี้ค่ะพับคู่นี้มานะคะ เราจะทำสีขาวก่อนค่ะจะรีบทางด้านขวาแบบนี้นะคะแล้วก็ หันปลายกลับเข้ามาหาตัวเองลักษณะนี้นะคะแล้วก็สอดเข้าใต้กลีบตรงนี้ค่ะ สีชมพูค่ะจะอยู่ทางด้านขวาหันปลายเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบครั้งหนึ่งนะคะเราทำคู่ที่สองค่ะพับคู่นี้มาค่ะ จะวิ่งมาทางด้านขวาค่ะหันปลายเข้าหาตัวเอง สอด สีชมพูค่ะจะวิ่งทางด้านขวาแล้วก็หันปลายเข้าหาตัวเอง ทำคู่นี้ค่ะพับคู่นี้มาค่ะ จะวิ่งไปทางด้านขวาค่ะหันปลายเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดค่ะ จะวิ่งทางด้านขวาค่ะหันปลายเข้าหาตัวเองแล้วก็สอด คู่สุดท้ายค่ะจะวิ่งทางด้านขวาค่ะหันปลายเข้าหาตัวเอง แล้วก็สอดค่ะ หันวิ่งทางด้านขวาค่ะแล้วก็หันปลายเข้าหาตัวเองเสร็จแล้วก็สอด แล้วก็มาจัดดึงกลีบ ถ้าเราพึงพอใจกับกลีบแล้วเราก็จะตัดริบบิ้นสีชมพูทิ้งนะคะ สีชมพูตัวนี้นะคะเราก็จะตัดทิ้ง เสร็จแล้วเราจะทำกลีบตัวนี้ค่ะจากริบบิ้นค่ะมาทางด้านขวาค่ะ แล้วก็หมุนริบบิ้นไปข้างบนค่ะแล้วก็อ้อมกลีบสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ริบบิ้นมาทางด้านขวาค่ะหันไปทางด้านหลังครั้งหนึ่งปลายเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดเข้าใต้กลีบตรงนี้ค่ะ ริบบิ้นโผล่มาข้างหลังนะคะ ตัวที่สองค่ะจะวิ่งทางด้านขวาค่ะหมุนขึ้นไปข้างบนค่ะอ้อมกลีบสามเหลี่ยม ปลายวิ่งทางด้านขวาค่ะหันไปทางด้านหลังอีกครั้งหนึ่งปลายเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดค่ะ ตัวที่สามค่ะจะวิ่งไปทางด้านขวาค่ะหมุนปลายวิ่งไปข้างบนอ้อมกลีบสามเหลี่ยม วิ่งไปทางด้านขวาค่ะหันไปทางด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สอด ตัวสุดท้ายค่ะจะวิ่งไปทางด้านขวาค่ะหมุนปลายวิ่งไปข้างบนค่ะอ้อมกลีบสามเหลี่ยมค่ะ วิ่งมาทางด้านขวาค่ะหันทางด้านหลังครั้งหนึ่งค่ะ แล้วปลายเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดค่ะ ทีนี้เราจะจัดกลีบชั้นแรกก่อนนะคะแล้วก็จะดึงให้ตรงนี้มันเล็กลงนิดนึงค่ะ จะได้อีก คู่หนึ่งนะคะจะได้อีกรอบหนึ่งจะได้เป็นคู่ค่ะ นี้ทำเส้นนี้ค่ะจัดริบบิ้นค่ะบิดขึ้นไปข้างบนลักษณะนี้นะคะ แล้วก็อ้อมกลีบตรงนี้ค่ะอ้อมกลีบตัวเดิม มาอย่างนี้ค่ะไปที่ทางด้านขวาหันไปทางด้านหลังครั้งหนึ่งแล้วก็สอดเข้าช่องเดียวกันนี่นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่มาข้างหลังค่ะ แล้วก็จะประคองกลีบขึ้นมาค่ะให้อยู่คู่กัน ลักษณะนี้นะคะให้อยู่คู่กันลักษณะนี้ ตัวที่สองค่ะจะริบบิ้นค่ะบิดขึ้นไปข้างบนค่ะ แล้วก็อ้อมกลีบเดิมค่ะปลายมาทางด้านขวาค่ะ หันไปทางด้านหลังครั้งหนึ่ง ปลายก็หาตัวเองแล้วก็สอดเข้า ที่เดิมค่ะ ใช้นิ้วชี้ประคองดันมาข้างหน้า ให้น้องอยู่คู่กันแบบนี้นะคะ ตัวที่สามค่ะจะรีบบิดขึ้นไปข้างบนค่ะอ้อมกลีบเดิมนะคะปลายวิ่งไปทางด้านขวาค่ะหันไปทางด้านหลังครั้งหนึ่งแล้วก็สอดค่ะ สอดเข้าที่เดิม นิ้วชี้ประคองค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะจะบีบขึ้นไปข้างบนค่ะอ้อมกลีบเดิมค่ะ ปลายวิ่งไปทางด้านขวาค่ะหันไปทางด้านหลังครั้งหนึ่ง ปลายก็หาตัวเองแล้วก็สอด ชี้ดันค่ะแล้วก็มาเช็คกลีบอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ค่ะถ้าแบบเราพึงพอใจแบบนี้แล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นส่วนเกินทิ้งได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกลำดวนกลีบ2ชั้นนะคะถ้าเพื่อนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ